เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำทำให้ผู้เกิดเหตุเสียชีวิตโดยทันที เนื่องมาจากไม่ได้สวมใส่หมวกกันน็อก จึงทำให้ศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรง เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์กันเลยค่ะ
ไม่ได้ฉันจริงๆเหรอ ไม่จริง ไม่จริง
ใส่หมวกกันน็อก ก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็ก
ไม่จริง ไม่จริง นี่ฝันไปเหรอเรา เราเกือบจะไม่ได้ไปแข่งคณิตโอลิมปิกแล้ว
อย่าลืมเด็กหัวดีจะเดินทางไปไหน พกพี่หัวดีไปด้วยนะจ๊ะ
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกกลัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้ใจไม่ได้หรอกพี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี ใส่หมวกกันน็อกก๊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 อกก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี